สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ หวยออกแล้วนะครับ หลายคนอาจจะถูกหวยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ใครไม่ถูกก็ไม่ต้องเศร้านะคะ มาเทรดราคาทองคำกันต่อ โอเค เริ่มต้นที่ time frame daily นะวันนี้ แล้วก็กรอบราคา daily นะคะ อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดหกสามจุดเก้าสอง กับ support ที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์จุดห้าสอง นะ แท่งราคาหลุด support daily ลงมาแล้วนะคะ ซึ่งเราบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามีโอกาสทดสอบ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ นะคะ ทดสอบเสร็จแล้ว แล้วก็หลุดลงมาแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ไปไหนต่อได้นะ ถ้ามุมมองของที่ Daily นะคะเลเวลถัดไปที่ราคามีโอกาสไปต่อคือสุดระยะสวิงนะคะ ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะคะ แต่ว่าถัดลงไปอีกข้างล่างนั้นคือกรอบล่างของ Time Frame Weekly นะครับที่ หนึ่งเจ็ดแปดหกจุดหกหก แต่วันนี้ก็มองว่าถ้ามันยังมีแรงขายแรงๆเนี่ยเลเวลถัดไปที่เราเล็งอยู่คือ หนึ่งแปดหนึ่งสอง เนาะโอเค มาดูเทรนนะคะ เป็นขาลงอยู่แล้วก็ตอนนี้แรงขายนะคะฟื้นตัวมาเต็มที่นะที่ time frame daily นะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสไปสุดระยะสวิงไหมก็เดี๋ยวเช็คใน time frame ย่อย แต่ว่าเราว่ายังมีอยู่นะ เพราะว่า blue dot ยังไม่มา โอเค มาอยู่มาดูที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ time frame สี่ ชั่วโมงล่าสุดนะคะ ทดสอบ time frame support ย่อยนะคะของ สี่ ชั่วโมงนะที่ หนึ่งแปดสามสองจุดสี่หนึ่ง แล้วก็ทำท่าจะดิ่งดิ่งลงมาเนี่ย โอเคทำท่าแรงเจ๋งๆ แล้วก็ตัวของเลเวลถัดไปก็คือสุดระยะนะที่ หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะ แล้วก็ตัวของแรงซื้อแรงขายเองนะคะ ตอนนี้แรงซื้อไม่มีเลยแรงขายพักตัวเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่ออาจจะมีจังหวะที่ราคานะคะไปแล้วก็ rebound กลับเล็กๆไปแล้วก็ rebound กลับเล็กๆ อันนี้ให้ระมัดระวังนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเช็ค time frame ย่อยด้วยเนาะเพราะว่าตอนนี้เห็นแล้วแหละว่าข้างล่างถ้าไปสุดคือสุดระยะสวิงโอเค แต่ว่าถ้าสมมติว่ามัน rebound กลับมัน rebound ไปไหนได้บ้างเอามาดูสิ เอช หนึ่ง กับราคา เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่าง หนึ่งแปดสามเจ็ด นะคะ กับ หนึ่งแปดสองเก้า ซึ่งตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบว่าทดสอบ support หนึ่งแปดสองเก้า คือ time frame ย่อยของ เอช หนึ่ง หลายรอบแล้วทีเดียว ระดับ over เอช หนึ่ง นะคะ over ขั้นสุดแล้วนะ แต่ที่ สี่ ชั่วโมงอ่ะยังไม่สุดเป็นแค่ baby เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวตัดสินน่ะอยู่ที่ time frame สี่ ชั่วโมงเลยแหละ โอเค เห็นแล้วล่ะว่าถ้ามัน rebound ขึ้นนะคะ resistance แรกที่คุณจะเจอคือ หนึ่งแปดสามเจ็ด นะคะ ถัดมาคือ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ที่มันหลุดลงมาแล้วนั่นเองนะคะ <coughs> มาดู สามสิบ หน่อย สามสิบ ตอนนี้ก็ยัง over นะคะ แต่ว่ามันก็มีแรงไปนะ ถ้า เอ่อ หัวไป <laughs> คือ สี่ชั่วโมง เราจะเห็นว่าตอนนี้มันแบบ กระตุกลงแรงๆ rebound ขึ้น แล้วก็กระตุกลงนะคะ ประมาณนั้น หมายความว่า ถ้าที่ time frame ย่อยน่ะ ถ้ามันทดสอบ support ของ หนึ่งแปดสองเก้า แล้วเกิด rebound เล็กๆ เนี่ย ถ้าราคานะคะไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ หนึ่งแปดสามเจ็ด ถึง หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ได้เนี่ย ยังไงนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะลงไปให้สุดระยะสวิงได้เนาะ แต่ว่าระยะไหนเราบอกไปแล้วนะ ไปทบทวนนะครับ โอเค ทีนี้จุดวัดใจของเขาก็คืออยู่บริเวณ หนึ่งแปดสามเจ็ด กับ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันกลับยืนได้ล่ะ เลเวลถัดไปของ resistance ตรงไหน support ที่หลุดลงมาแล้วทั้งหมดนะคะ จะ turn มาเป็น resistance เนาะ ใกล้ๆเลยคือนี่แหละ สี่ศูนย์ สี่ห้า ถัดขึ้นไปด้านบนคือกรอบของ สี่ ชั่วโมงที่หลุดลงมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ด นะคะ แล้วก็ กรอบด้านบนของ Daily ที่ หนึ่งแปดหกสาม นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูสุดระยะสวิงด้านบนกันหน่อยวันนี้นะคะ indicator อ่านค่าให้ที่แถวบริเวณ หนึ่งแปดเจ็ดเก้าจุดสามหก เนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ time frame daily แรงขายยังเหลือเยอะอยู่ ก็ มีโอกาสนะคะที่จะลงไปสุดระยะรายวันนะคะ แต่ว่าจังหวะในการไปนะคะให้ระมัดระวังใน time frame ย่อยเวลาที่มันทดสอบ support เดิมซ้ำ โอเค เห็นภาพแล้วล่ะว่าวันนี้ฝั่งขายมาแรง หมายความว่าที่สี่ชั่วโมงน่ะ ก่อนหน้านี้เราบอกว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปสร้างกรอบราคาล่างนะครับ บริเวณไหนเป็นกรอบราคาล่างที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ยังเล็งอยู่ว่าบริเวณสุดระยะนี้แหละนะคะ แถว หนึ่งแปดหนึ่งสอง นะคะ ถึง หนึ่งแปดศูนย์แปด เนี่ย ถ้าไม่หลุดบริเวณนี้นะครับ ก็ยังมองว่าบริเวณนี้อาจจะเป็นกรอบราคาล่างนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็อย่าลืมเช็คข่าวสารประกอบการเทรดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ